สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ การที่เรามาพูดคุยกัน ผมจะมาบ่นตรงนี้ ก็คือ ว่าคนดูลด ไม่ใช่คนดูสิ ผู้ติดตามลดไปหนึ่งคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปแล้วกันนะครับ แต่ นี้ผมแค่จะ ลงมาสอบถามมีคอมเมนต์ดีๆ อะไรดีๆก็บอกกันด้วยนะครับ พอดีว่าผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะ สมองผมคิดไม่ออกเลย และ ก็ คลิปนี้มีความยาวเพียงแค่หนึ่งนาทีสองสามวิเองนะครับ แต่พอดีว่าผมไม่ค่อยว่างด้วย เพราะวันพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน บ๊ายบายนะครับ ใครมีการบ้านก็อย่าลืมทำกันด้วยล่ะ